สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพามาดูนะครับ ฝายห้วยงูนะครับอำเภอเฝ้าไร่นะครับ จังหวัดหนองคายโอ้โห เด็กๆเล่นน้ำกันสนุกสนานเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันนะครับ โอ้โห สุดลูกหูลูกตาเลย ตรงนี้ก็มีแม่ค้าส้มตำมานะครับบริการนะครับ แม่ค้าส้มตำตำไทยตำมั่วนะครับนู่นน้ำชาไข่มุกนะครับ ใครมาก็มาเที่ยวได้นะครับอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายนะครับ